สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครูแม่ฝน
อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันวันพุธที่
พุธ
19 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2563 วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆ
สาม
กิจกรรมลูกโป่งมหัศจรรย์ อุปกรณ์ของเราก็คือมีขวดน้ำ
ขวดน้ำน้ำส้มสาย
น้ำส้มสายชู
ลูกโป่ง
แล้วก็ผงฟู และสุดท้ายก็คือ
ลูกโป่
ลูกโป่ง
ง
อ่ะ ก่อนอื่นเลย ลูกโป่งของครูมีผงวิเศษคุณครูเสกผงวิเศษเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่ลูกโป่งของเราจะเป็นลูกโป่งมหัศจรรย์นั้นเป็นยังไง เด็กๆตั้งใจดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำก่อนอื่นนั้น เดี๋ยวคุณครูทำให้เด็กๆดูก่อน โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะ เด็กๆขาเด็กๆขา
ครับ
มองมาที่ลูกโป่งคุณครูค่ะ ลูกโป่งคุณครูสีอะไรเอ่ย
สีเหลือ
สีเหลือง
งแล้วก็สีเหลือง
แล้วคุณครู
แปดเราสอง
อ่ะมองมาที่ลูกโป่ง เด็กๆอย่าเพิ่งทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่ะดูค่ะ
น้ำสีเหลือง
ออนิว
สีเขียวคุณได้สีเขียว
หันหน้ามาครับ อ่ะดูดูดู
สีเอามือไม่ได้
ปุ๊บโอม มาลึกกึกกึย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 ลูกโป่งจงพองขึ้น จงใหญ่ขึ้น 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 ใหญ่ขึ้น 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 ใหญ่ขึ้น
ว้าว
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มันดึงออกมาไม่ได้
ดูนะคะ ฟองมันยังไม่หมดนะลูก
เอาน้ำให้ล้างเองฟองยังไม่ออกขึ้นมา
ดู ดูนะคะ เด็กๆขาให้เด็กๆกำเอาใช้มืออีกฝั่งหนึ่งนะคะกำไอ้ตรงจุกลูกโป่งนะคะ
บาย
อย่าให้มันหลุดนะ อย่าเพิ่งทำเดี๋ยวคุณครูทำให้ แล้วให้เด็กๆเทเอง โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ถ้าเด็กๆปล่อยมันจะหลุดไหมลูก
หลุด
หลุดไหม
หลุด
หลุด เด็กๆต้องทำยังไงคะ
จับไว้
จับขวดไว้ใช่ไหมคะ มือฝั่งหนึ่งเราประคองอะไรไว้คะ
ลูกโป่ง
ประคองลูกโป่งใช่ไหมคะ เห็นไหมคุณครูเสกลูกโป่งให้ลูกโป่งใหญ่แล้ว เด็กๆพร้อมที่จะทำแล้วหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเลยพร้อมโอ้แสดงว่าเด็กๆพร้อมที่จะท ทำแล้วอ่ะดูเดี๋ยว ดูลูกโป่งคุณครูก่อน เห็นไหม
ว้าก็ใหญ่ขึ้นแล้วโอ้
ยิ่งเขย่าฟองมันยิ่งเยอะ ลูกโป่งแล้วก็ยิ่งใหญ่
โอ้
ระวังมันแตกด้วยนะลูกโป่ง
นี่แค่น้ำเองน้ำจะแตก
ชอบแตก
แต่ เราเขย่าเราปล่อยลูกโป่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ ปล่อยตรงขวดได้ไหม
ไม่
ถ้าคุณครูปล่อยแล้วมันจะทำยังไงคะ
ผมขึ้นมา
มันจะหลุดเลยทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มันจะไม่พองใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วก็
ทำเสร็จแล้วคุณครูอนุญาตให้เด็กๆเอากลับบ้านได้นะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะลูก
แล้วแตกไหมวันหนึ่งเหรอ แตกไหมอ่ะวันหนึ่งไหม
ไม่แตก
ไม่แตก ถ้าเราทับมันอ่ะ
ทับไปแล้วก็แตกเลยถ้าเราทับมันนะ
แตกเลย แตกเลย
เดี๋ยวนะลูก
ถ้าเหยียบล่ะเหยียบเหยียบแล้วก็
คุณครูทับมันมันจะแตกเหรอเหยียบมันจะแตก
เหยียบแตกแตก
แตก
ถ้าเอาลูกบอลน่ะ
มันรู้ไหมถ้าถ้า
ถ้าลูกบอลล่ะ ลูกบอล
เหยียบมันมันจะ
ลูกบอลไม่แตก
คือทับนิ่มอะไรนะ
ถ้าคน
จริง
นอนอ่ะ
อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะกอดอก
น่ารัก
กอดอก
น่ารัก
กอดอก
น่ารักโอ้มันนา